สวัสดีค่ะ อยู่กับทารานะคะ แล้วก็ Young at Heart Show นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ อยากจะให้ลองสังเกตตัวเองดูสักนิดหนึ่งนะคะ เวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยใส่เสื้อหรือว่าถอดเสื้อมีความรู้สึกบ้างไหมว่าเวลาเรายกแขนเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดรู้สึกว่ายกแล้วไหล่มันไม่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาการเหล่านี้เนี่ยใช่อาการไหล่ติดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปถามคุณหมีแล้วก็คุณดานะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านเลย ถามนิดนึงเพราะว่าจริงๆถามว่าเจอกับตัวไหมยังไม่เจอกับตัวแต่ว่าคุณแม่เป็น
ค่ะ
รู้สึกว่าเวลายกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วจะไม่สุดไหล่จะรู้สึกว่ายกได้ไม่สุด อันนี้คืออาการไหล่ติดหรือเปล่าคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของอาการโรคไหล่ติดนะคะ
ทีนี้ถามหน่อยแล้วสาเหตุล่ะคะทำไมถึงเป็น
สาเหตุจริงๆเนี่ยมีค่อนข้างหลายอย่างเลย แต่ว่าที่เราจะเจอบ่อยๆก็คือหนึ่งคือเราใช้ผิดท่า เราจะสังเกตว่าบางทีเราขับรถอยู่
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เอ้ย ขอหยิบของหน่อยเราเอื้อมอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีโอกาสที่ทำให้เหมือนแบบพวกเส้นเอ็นมันมีอาการอักเสบได้เหมือนกันหรือว่าเราอยู่ในท่าเดิมซ้ำๆ
อืม อื ม
อันสุดท้ายคือเรื่องของตัวโครงสร้างกระดูกเองที่มันผิดปกติไป ควรจะมาพบแพทย์นะคะถ้าดูแล้วสาเหตุหนึ่งกับสาเหตุสองเนี่ยเราสามารถบรรเทาได้ด้วยพวกอาการเหยียดยืดนะคะ
อ๋อ อืมหรือว่าใช้ท่าบริหาร
ใช่ค่ะใช่
เช่นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกว่าถ้าใครมีอาการเหล่านี้เราควรจะใช้ท่าบริหารอะไรบ้าง
อ่าเราจะให้ท่าวันนี้สี่ท่าง่ายๆนะคะสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์ใช้ไม่เยอะค่ะ
ค่ะเริ่มกันที่ท่าแรกเลยไหมคะ
อ่าท่าแรกง่ายๆนะคะ ก็คือให้เราใช้ขวดน้ำนะคะ
ค่ะ
จับธรรมดาอย่างนี้นะคะ จับมือตรงนะคะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ โดยที่เวลาเรายกเนี่ยเรานั่งอยู่ใช่ไหมคะ เราจะไม่แอนเนาะ เราจะไม่แอนไปข้างหลังนะคะตัวเราต้องตรง
ก็คือต้องตรง
ยกขึ้นแขนตรงนะคะ ห้าถึงสิบ ครั้ง หายใจเข้าหายใจออกตลอดเราจะทำทีละข้าง หรือว่าเราจะทำสองข้างพร้อมกันก็ได้นะคะถ้าอย่างวันนี้เริ่มเริ่มต้นเราอาจจะห้าครั้งก่อน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าห้าครั้งสบายมากเลย
ค่ะ
เพิ่มเป็นสิบก็ได้ค่ะ หรือเราจะเพิ่มความหนักก็ได้นะคะ
อืม
เป็นขวดที่ใหญ่ขึ้นก็ได้
อืม
หรือว่าถ้าที่บ้านใครมีดัมเบลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้นะคะ
ก็เพิ่มน้ำหนักเอา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอเคทีนี้ไปท่าที่สองแล้วคะ
ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองก็คือเดี๋ยวเราจะให้เป็นกางแขนนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ยกแขนขึ้นมาก่อนอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หมุนแขนแล้วก็เหมือนยกแขนขึ้นไปให้ชิดหู แล้วก็ค่อยๆลง เหมือนเดิมคือเราต้องไม่แอน
ทีนี้ท่าที่สาม
ท่าที่สามง่ายๆไม่ต้องใช้อะไรค่ะ เหมือนกับเอามือชี้ลำตัวตั้งศอกขึ้นนะคะเสร็จแล้วเหมือนกางออกอย่างนี้ด้านข้าง
ค่ะ
แล้วก็อย่างนี้ค่ะหมุนเข้าหมุนออก
แล้วก็กลับมา
ตรงนี้เราจะรู้สึกช่วงบริเวณสะบัก เหมือนสะบักมันจะชิดเข้าหากันนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือถูกต้อง
ค่ะ อ่ะ ทีนี้ท่าสุดท้ายล่ะคะ
ท่าสุดท้ายขออนุญาตเป็นกระบองที่อยู่ข้างตัวเรานะคะ
ค่ะ
โอเค จับปลายทั้งสองด้าน เดี๋ยวจะให้คุณดาทำให้ดู จับปลายทั้งสองด้านอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนจับยกขึ้นมา ใช่ แล้วเราหมุนแขน อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วเหมือนชักลอกอะค่ะ ดึงขึ้น แล้วก็ดึงลง
อ๋อ
อ่าดึงขึ้น
โอเค
แล้วก็ดึงลง ตอนนี้เราเริ่มด้วยมือ มือขวาอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็สลับมือขวาอยู่ด้านล่างบ้าง
ค่ะ
อ่า แล้วก็ชักขึ้น ชักลง ก็จะสังเกตว่าบางทีซ้ายขวาเราจะไปได้ไม่เท่ากัน เพราะมันจะมีมือข้างที่ถนัดกับมือข้างที่ไม่ถนัดนะคะแต่ก็เอาแค่รู้สึกว่ายกขึ้นโดยที่ไม่เจ็บ
ค่ะ
เวลาออกกำลังกายทุกครั้งจะต้องไม่มีอาการเจ็บ แค่รู้สึกตึงเฉยๆ
ค่ะ
คือถูกต้องค่ะ
อืม จะเห็นได้เลยนะคะว่าท่าบริหารพวกนี้เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆจากคุณดาแล้วก็คุณหมีด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สามารถตามเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม ค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้ว Young at Heart Show แล้วก็ทาราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ